สบายดีจ้าลุงป้าเมื่อสุขุสุคนเปิดภาพขึ้นมาก็เห็นอิหยังเด้สาวแค่ตำอิหยังเด้เนาะพี่น้องเนาะ สาวแค่สิพาพี่น้องมากินตำใบบักถั่วนั่นเองจ้า พี่น้องเคยกินบ่เนาะ เคยกินบ่บ่ว่าสิเป็นอ่ะฝั่งไทยหรือว่า ต่างประเทศพี่น้อง <laughs> ปกติตำใส่บักเขือก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ หมากบ่ทันเป็นพี่น้องกินใบไปก่อนเนาะใบก็แซ่บคือกันเด้พี่น้อง หลังจากนั้นพอคั่วเพิ่นก็ยังคั่วกระปูอยู่พี่น้องสาวแค่ก็ตำนี่ไป อ่า ตอนนี้ก็มุนกะง่ายๆคือตำบักถั่วเลยพี่น้องก็ใส่ส้มไปนำใส่บักขามเนาะ อ่ะสาวแค่ก็สิใส่พริกนัวไปเลยจ้า ลองกินบ้างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า อ่า อาหารกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้ากะปูกะตั้งแต่มื้อพุ่นแหละเนาะบ่ทันได้เฮ็ดกินผู้ดีมันตายพี่น้อง <laughs> มันตายอันนี้ที่นี่เหลือ เหลือแต่บ่ตายแต่ตายเอาถิ่มมันละเหม็น ก่อนอื่นบ่ทำการเสียเวลาพี่น้องตำแจ่วกินส้มกันเลยจ้า อ่ากะสิตำเมียงผักสิงไข่จ้าพี่น้องกินกับหยังบ่ฮู้บ่มีแนวกิน <laughs> แต่ก็คือสิตำผักสิงไข่กะอ่ากินซื่อๆนี่แหละคือ มะกะทินหน่อยกำลังเป็นดอกเนาะ นี่ตอนนี้โคกอ่ากะสิแม่นโคกตำบางนึงค่ะก็บ่เป็นหยังเลยพี่น้องโอ้ยผักสิงไข่สิบ่คาคอบ่พี่น้อง เป็นตาย้านหลายเนาะ เออจังซี่ก็ไข่แน่ตินี่ติจะแม่นอีสังเนาะ <laughs> ซอยอ่ะแบบนี้ก็ยังว่าน่ากินแน่เนาะเพียงเนาะ โอ้ยเห็นว่าเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องแดดแท้แดดว่าบางบางเหือหมดฟอดเหือนะพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นพื้นอยู่ มื้อนี้แดดแห้งที่สุดเลยพี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะ เดี๋ยวสะแค่กะสิให้แนมเบิ่งข้าวเขียวตอน อ่าสะแค่ดำ แนมไปจากเคียงนี่หลายเติบบ่เนาะ นี่จ้าพี่น้อง อู้รถก็ค่อนข้างไกลอยู่เด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิลองลกกากันเลยพี่น้องเด้อ กา ถ้าว่าเมิดตัวนี้ก็สิเป็นสามสอบครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันเมิดอยู่เห็นบ่พี่น้อง เอ้ยผลแดดจนแสบหูแสบตานะ โอ้ขาวค่อนข้างเคี้ยวเลยพี่น้อง เคี้ยวเลย พี่น้องบ่ทันได้กินข้าวเพลได้มาเบิ่งเวลากันก่อน โอ้ พี่น้องสองโมงแล้วจ้า สองโมงสิบนาทีเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้กินข้าวเพลข้าวเที่ยงนั่นแหละ เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ขาวก็เขียวแหละเนาะ ดำแถวแคมเหือนนี่ก็งาม เขียวอำล่ำไปหมดเลยเนาะ อู้แดดแห้งแล้วค่ะก๊อกออกก่อนเลยจ้าพี่น้อง บางนึงสักแค่บ่ได้อันนี้อู้ถามมีปลานี่บอกว่าปลาตายพี่น้องหอนคักใช่ไหม นี่แท้ในข้ากระดำแหละมดนี่หน้าห้องสักแค่เพียงนี่เพียงไห้นี่พี่น้อง นี่สักแค่ดำไปหอดพูนหมองปลาเนาะ รถก็จอดอยู่ปลาพุ่นจ้า อ้าวสักแค่พาพี่น้องมาเบิ่งหมักแตงอาหารอาหารพี่น้อง นี่กำลังกำลัง กำลังเป็นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีกก๊อกที่สองอ่าผ้าขาวข้ากะมาแล้วพี่น้องเสด็จจ้ามากินข้าวน้ำกันเด้อ
ไปใส่ ปูกับปูว่าพอพอไหวหัวมึง
จับข้าวน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืมหาย
นางมากแห้งบวงจะสิกินกับยังลูกกินแต่ขาวซื่อๆเดี๋ยวจักมือเสียเพิ่นขาวตลาดอยู่ดอกพี่น้อง
บ่บ่กิน
มามามาพี่น้องทอดอันนี้สิเป็นอ่ะทอดกระปูอันนี้ก็ตำใบบักทั่วนะเพิ่นเนาะอันนี้ก็ตำเมียงเพิ่นแหละ
แล้วแล้วพอยากิน
มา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 กินน้ำกัน อุ้ยสภาพเขา
อืมมนมึงพอไปเอายากิน
มือหลังเลยเด้อพี่น้องมือ เขาหนามแล้วพี่น้อง หอนแห้งไร้ขาวหนามเลยไปโลกา ป้าป้า สักแค่สิพาทางผู้ส้มไปโลกาน้ำกัน เดี๋ยวตอนแดดเย็นๆพุ่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็สิฟาวโลกเอาไปดำอยู่ผลน้อยหนึ่ง เนาะประมาณนะ สิบมัดนี่แหละ แล้วก็สิมาลกอีกพี่น้อง อู้พี่น้องมื้อนี้แดดโพดแดดจ้าๆขนาดเลยบ่มีบดบ่มีแบบเมฆมาบัง อ่า ตะเวนพอดีพี่น้อง โอ้มื้อนี้แหละบ่เคยเห็นเลย บ่เคยเป็นจังซี่เทื่อผู้ใดก็ขึ้นมาหลายชั่วโมงเลยทีเดียวเนาะ นี่ได้ยินเสียงฝาบ่พี่น้อง โอ้ เสียงฝาพี่น้อง เนี่ยมองผู้ใดก็บ่มีไผลงให้หน้าพี่น้องเอ้ย เพื่อนพากลาง มีแต่ห้องสกันโอ้ยแดดแห้งคักขนาด มื้อนี้สักแค่ก็ได้เวลาพักผ่อนเฮิงเติบ นอนเด้อดอกเด้อกินนมพอ
ผู้ใหญ่
สวัสดีเธอจ้าลุงป้า โดย ว่าจะมาถืองามแท้ ทูจ้านะที่หลกทูจ้าทูจ้า กลาง สันดีทูจ้ากัน
แม่แม่จะวางเรื่องไว้ทุก
เออฮันนี่เอ่ยทูจ้างามงาม ขนมเนี่ยเพิ่นบ่มักเพิ่นจะว่าเพิ่นถือไว้ถ้าขนมแนวเพิ่นมักหันค่าหนึ่งหมดละ แกบ่มักสมลูกนี่
ผมว่า
เสียบ่แม่
แต่ว่าข่อยมือมักมัน
โอ้ยแม่เจ็บหลังปวดเอวแห้งหลาย อยากกินสมก็บ่มีแนวสิกิน มีแต่กกบักขามแต่บ่มีหมาก บางหันกินกับใบแก่พี่น้องเอ้ยอยากแห้ง
แกมาบอกอันนั้นขึ้นมา
กินกับใบแก่
เป็นมา